บริเวณวงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรีแห่งนี้ ถือเป็นย่านเก่าแก่ที่มีคนอาศัยอยู่มานานหลายสิบปี มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีประชาชนนิยมมาสักการะอยู่เสมอ ทำให้บริเวณโดยรอบวงเวียนใหญ่ กลายเป็นแผงลอยขายดอกไม้ไหว้พระ และยังขายเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้ จูงใจผู้ที่เดินผ่านไปมาโดยเฉพาะฝั่งที่เคยเป็นห้างเมอรี่คิง ที่ตอนนี้กลายเป็นตึกร้าง ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาจับจองพื้นที่ค้าขาย และหาเลี้ยงชีพนานหลายสิบปี แต่จากนโยบายการจัดระเบียบทางเท้าของกรุงเทพมหานคร ที่พบว่าวงเวียนใหญ่ มีหาบเร่แผงลอยตั้งอยู่หนาแน่น และยังมีผู้ร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากการเดินผ่านร้านค้า รวมไปถึงการจอดรถส่งของ หรือจอดรถซื้อของที่ถือว่ากีดขวางการจราจรด้วยกรุงเทพมหานครจึงประกาศให้พ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งแผงค้าอยู่ในบริเวณนี้ต้องโยกย้ายออกไป เพื่อคืนทางเท้าที่สะอาดสวยงามให้กับประชาชนอีกครั้ง
ตอนนี้มันคือว่ามัน มันไปไหนมันก็ลำบากนะซ้ายขวามันก็จะเกะกะหมดอะ มันไม่โล่ง
ถ้าเกิดพี่เอาออกไปตรงนี้มันก็จะเงียบ มันก็ไม่เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็สบายเวลาเดินอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะได้เดินข้างบนได้ไม่ต้องเดินข้างล่าง
ต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันเหมือนกับไล่เขาไปยังไง มันก็น่าจะมีอะไรที่ คุยกันได้นะครับ มันก็น่าจะเป็นระเบียบที่ดีกว่านี้
จากที่กรุงเทพมหานครจัดประชุมผู้ค้าเรื่องการจัดระเบียบทางเท้า ได้ชี้แจงต่อผู้ค้าว่าจะจัดระเบียบทางเท้าบริเวณนี้ให้สะอาด ไม่ให้มีหาบเร่แผงลอยเข้ามาขายของอีก และจะเริ่มดำเนินการทันที แต่ทางกลุ่มผู้ค้าได้รวมตัวกันยื่นหนังสือเพื่อขอเลื่อนการดำเนินการออกไปอีกสี่เดือน นอกจากนี้ผู้ค้าทั้งหมดจะต้องย้ายไปยังพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดสรรเอาไว้ให้ คือตลาดท่าดินแดง ที่มีผู้ค้าจากตลาดคลองถมย้ายมาอยู่ก่อนหน้านี้โดยจะเว้นค่าเช่าแผงให้ในช่วงสองเดือนแรก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าทุกคน
คนมาไหว้พระแล้วก็มาซื้อมาอะไรไหว้ ไหว้ที่บ้านไหว้อะไรแบบเนี้ยไหว้พระที่บ้านแล้วก็ไหว้ปู่ตากอะไรแบบเนี้ยที่เราขายได้แบบเนี้ยเขาก็มีที่ให้ขายแต่ว่าที่เราต้องเสียเงินอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ดีเหมือนที่เราเคยขายเพราะเรามีลูกค้าใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะทางที่เราตั้งอ่ะมันก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะว่าที่มันก็โล่ง แม่ค้าก็ไม่ค่อยเยอะคนเดินก็ไม่ค่อยเยอะคนเดินก็เดินสบาย
นอกจากบริเวณวงเวียนใหญ่แล้ว ยังมีพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมอีก สี่ จุด ที่กรุงเทพมหานคร มีแผนจะพัฒนาและจัดระเบียบทางเท้า ทั้งจัดระเบียบอย่างถาวรและผ่อนผันตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยกรุงเทพมหานครยืนยันว่าได้เตรียมพื้นที่รองรับผู้ค้าไว้แล้วถึง สิบเอ็ด แห่ง รองรับผู้ค้าได้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน แผง การจัดระเบียบทางเท้าครั้งนี้จึงไม่เพียงภาพความเป็นระเบียบที่เราทุกคนจะได้เห็น แต่ผลอีกด้านคือผู้ค้าที่ทำอยู่เดิม ก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำมาหากินต่อไป